ค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คน ก่อนอื่นแม่ตุ๋ยก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในแม่ตุ๋ยอยู่ในขณะนี้ เมื่อวานนี้เป็นมื้อหวยรัฐบาลไทยออก ผลปรากฏว่ารางวัลที่ 1 ออก 506 356 เลขท้ายสองตัวออก 31 คือสิมีเอฟซีบางคนโชคดีอยู่เนาะค่ะ บางคนก็สิบ่โชคดี กะสิมาอ่านให้ฟังว่า มีคลิปใดเข้าแน่ มีของอาจารย์ใดเข้าแน่มื้อวาน กะแม่เขียวน้อย แม่เขียวน้อยเพิ่นให้รัฐบาลไทยมา ฝันว่าปู่วัดที่ไปทำบุญเพิ่นว่าเลขอยู่หนังสือสวดมนต์หน้าแรกเพิ่นว่า ก็เลยไปเปิดเบิ่ง ก็เป็น 256 เลขอยู่นั่น แล้วก็มี 11 แล้วก็ 13 ผลปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ของแม่เขียวน้อย แล้วก็น้องปูฝันว่าเลข ฝันว่างูเลื้อยขึ้นตามตัว งูจงอาง ก็ออก พ.ศ. เกิดเพิ่น เกิด พ.ศ. 2556 ผลปรากฏว่าออก 56 ค่ะ แล้วก็มีแม่เก๋ เลขน้องปอน เพิ่นบอก 645 645 เพิ่นก็ตัดให้ 64 45 38 65 ผลปรากฏว่าออก 56 อันนี้ก็อาจารย์คนเหนือเซียน เพิ่นให้วิ่งล่าง ให้ 42 12 48 16 49 19 43 13 82 89 86 83 ให้ 13 ออก 31 ล่างค่ะ อาจารย์คนเหนือเซียนค่ะ แล้วก็มีลุงจาน โค้งสุดท้าย เพิ่นเน้นล่างอย่างเดียว 46 กับ 64 ออก 56 ออก 56 บน ถือว่าใกล้เคียงค่ะ แล้วก็มีหน้าจานอีกโค้งแรก เพิ่นให้วิ่ง5กับ3 055 053 057 059ให้59ออก56บ่ได้กลับหัวให้ ของ ลุงจานค่ะ แล้วก็มีแม่ด้วง เพิ่นฝันเห็นคนก่อนเสียชีวิต บอกเลข67กับ97อายุคนเสียชีวิต59ออก56ค่ะบ่ได้กลับหัวให้ ก็มีพ่อต้อย คนป่วยติดเตียง เพิ่นฝันว่ามีคนมาฮ้องบอก650 50บ่ได้จับ บ่ได้ตัดให้เพิ่นให้65ออก56แล้วก็มีแม่ไพ แม่ไพเพิ่นฝันว่าผีผู้เก่านั่นล่ะมาบอกเพิ่นที่เคยบอกเพิ่นเพิ่นว่า15 51กับ57ออก56ถือว่าใกล้เคียง แล้วก็มีน้องปอน กับของแม่เพิ่นเลขจอมปลวกแม่จี57ออก56ค่ะ แล้วก็แม่ไพ่ เลขผีบอก57 75ออก56คลิปที่2เพิ่นค่ะ ถือว่าใกล้เคียง แม่ตือให้09กับ95เลขดอกไม้มงคลเพิ่นออก56บ่ได้กลับหัวให้ค่ะ แล้วก็ อาจารย์อิฐให้วิ่งล่าง4กับ5ก็มา5บน56ค่ะ
ให้ลงตรงนี้ไม่มีผู้คน
แล้วก็แม่ด้วง ฝันเกี่ยวกับ รถ บ้านหน้าดีว่าซั่นเพิ่นว่า2055เลขรถหน้าดี95อายุหน้าดี51เลขรถ95ออก56บ่ได้กลับหัวค่ะ เลขทะเบียนรถหน้าดี แล้วก็มีของแม่ปูเพิ่นฝันเกี่ยวกับสามีเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้ว มานอนอยู่ข้างเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ตีให้ก็64 6จับคู่6 6 640จับคู่60 6440อายุสามีเพิ่น40 ปี ไอ้64ออก56ค่ะถือว่าใกล้เคียงแม่ปูค่ะ ของอาจารย์ชุยฉายให้วิ่งบนล่าง วิ่งบนวิ่งล่าง1กับ9รัฐบาลไทยเพิ่นให้19 29 12 11 75 97 112 209 119 12ออก31ถือว่าใกล้เคียง อาจารย์ชุยฉายค่ะ อันนี้ของพอลี่ พอลี่เพิ่นฝันว่างูเข้าบ้านโค้งสุดท้าย บ้านเลขที่194หมู่3จับคู่ให้กับ19 14 94 25แล้วก็12นี่เพิ่นฝันว่าเห็นงูน้อยสองตัวเพิ่นว่า25นี่เป็นเบอร์รองเท้าค่ะ เข้าใกล้เคียงกับงูสองตัวงูน้อย12ออก31ถือว่าใกล้เคียง ของแม่มะแม่ค้าขายโรตีวัดทุ่งเศรษฐี พอดีมื้อนั้นไปทำบุญก็เลยไปพ้อเพิ่นขายโรตีก็เลยถ่ายทำมาก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเคยโชคดีดูอยู่วัดนี่เพิ่นว่า วัดทุ่งเศรษฐี59กับ14ออก56ค่ะบ่ได้กลับหัวให้เพิ่นก็แม่สาวฝันเกี่ยวกับบ้านกำนันเก่า บ้านเลขที่กำนันเก่า551หมู่3อายุกำนัน66 67เพิ่นก็ว่าฝันเห็นคนกอดกันนำมื้อฝันในคืนเดียวกันตีให้ก็99 94 64 53 16 15ก็64ออก56กับอันบ้านเลขที่กำนัน51/3จับคู่ให้บ่ถูกก็ถือว่าใกล้เคียง อาจารย์ชุยฉาย คลิปที่สองเพิ่นให้1วิ่ง1กับ9บนล่าง19 29 11 12กัน75 97 119 112 209ให้12ออก31ถือว่าใกล้เคียง แม่ไพ แม่ไพโค้งสุดท้ายเพิ่นคลิปที่สอง ฝันว่ามีคนมาบอก ผู้เก่าเพิ่นล่ะที่เคยบอกเป็นผู้เฒ่า 57 กับ 64 แล้วก็มีเลขเพื่อนบ้าน เลขบ้านคนเสียชีวิต 28 24 90 เลขแม่ไพที่ว่ามีคนมาบอก ผู้เก่ามาบอก 57 64 น่ะ มันออก 5 56 ให้ 57 ออก 56 ค่ะ อันนี้ก็ของแม่เก๋ คลิปที่สองเพิ่นฝันเห็นนายหลวง เกิดวันที่ 5 ธันวา 2470 สวรรคตวันที่ 13 ตุลา 2559 อายุ 89 ปี ตัดให้กับ 09 70 24 05 ก็มีเลขน้องปอนฝากมา 645 ออก 56 เมื่อวานเลขน้องปอน ของแม่เก๋ก็เข้าอันมื้อสวรรคตนายหลวง 13 ออก 31 ค่ะ ก็มีแม่อ่อนศรี เพิ่นฝันว่ามีคนเข้ามาในบ้านเพิ่น บ้านเลขที่ 34 หมู่ 4 แล้วก็เลขมักเพิ่น เพิ่นว่า ฝันเห็นควายเป็นสุฝูง เลขเพิ่นว่ามีเลขมักเพิ่น เพิ่นมัก 59 ออก 56 บ่ได้กลับหัวให้เพิ่น ก็มีเลขลูกชายแม่หลุย เพิ่นบอกแม่เพิ่น เพิ่นโทรมาบอกแม่ว่าฝันเห็นเลข 71 แล้วก็มีเลขความฝันแม่หลุย เพิ่นฝันว่ากุญแจหาย กุญแจรถหาย ทะเบียนรถ 537 ตัดให้ก็ 51 53 37 57 เลขออก 356 ของเพิ่นเป็น 357 ลดแต้มหนึ่งค่ะ อย่าเป็นสามตัวแตก ทะเบียนรถแม่หลุย มันเป็น 357 มันออก 356 เลขรถลดแต้มหนึ่งค่ะ ทะเบียนรถแม่หลุย อันนี้ก็แม่หลุยคลิปที่สอง ฝันเห็นบ้านกำนันเป็นงาน กำนันเซียนเป็นงานเพิ่นว่า บ้านเลขที่ 15 หมู่ 3 อายุ 66 ปี ตัดให้ 51 53 บ้านเลขที่เพิ่น กับบ้านเลขที่ 51 หมู่ 3 อันมันจับเอาอยู่ในนี่กับ 5113 จับบ่ได้ค่ะ ของแม่หลุยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่เข้ากับใกล้เคียงรวมทั้งหมดเป็น 28 คลิปเนาะค่ะ มีอันเข้ากับอันใกล้เคียง รวมทั้งหมดก็เป็น 28 คลิปจ้ะ ก็เมื่อวานนี่ก็มีคนโชคดีหลายๆท่านอยู่เนาะค่ะ บางคนอาจจะบ่โชคดี ก็สู้ๆต่อไปค่ะ งวดหน้าวันที่ 16 กันยาต้องมาแก้มือใหม่ สำหรับมื้อนี้แม่ตุ๋ยก็ผู้ใดโชคดีก็อยากสนับสนุนทางช่องเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจ ทางช่องเฮาก็ยินดีรับเสมอ แต่ถ้ามีท่านใดโชคดีหรือว่าอยากสนับสนุนทางช่องเฮาก็ ทางช่องเฮาก็ยังรับเสมอเด้อค่ะ ขอฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
FC อยากให้ติดตามผู้ใดก็
เพราะว่าก็บ่ทันมีรายได้อิหยังค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
FC อยากให้ติดตามผู้ใดก็บอก
เดี๋ยวนี้ก็ผ่านแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ผ่านแล้วก็ถือว่าเฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว
FC โชคดีนำ
4-5 เดือนแล้วก็
FC โชคดีนำผู้ใดอยากให้ติดตามผู้ใดก็ให้ FC
ผู้ใดก็โชคดีนำผู้ใดอยากให้ติดตาม FC ท่านใดหรือว่าผู้ใดก็ให้คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์หรือว่าอันใดบ่เว้าบ่ถูกบ่นั่นก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ค่ะสิติชมแบบใดหรือว่าเว้าถูกบ่หรือว่าเว้าบ่ดีแบบใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าก็บ่เป็นนั่นเนาะ
มือใหม่อยู่
ก็เป็นมือสมัครเล่นมือใหม่อยู่เนาะค่ะก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าไคอยู่อายุก็หลายแล้ว <laughs> ไปถ่ายคลิปก็หลงๆลืมๆหมอรวยก็ จ่มให้กันอยู่ตลอดไปถ่ายนำกันเอ้ยแม่ใหญ่นี่ ประสาทซ่าเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่า FC บางท่านบางคนก็คอมเมนต์มาว่า หมอรวยฮ้ายแต่แม่ตุ๋ยว่าซั่นเพิ่นสอนให้ฟังเนาะค่ะก็ฮ้ายก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่า คือว่าล่ะเราบ่เก่งเราฝึกใหม่เพิ่นเว้ามาแนวใดเราก็รับฟังเอาค่ะ ว่าเราอยากเป็นเรา ก็ต้องทำใจต้องสู้ๆต่อไป มื้อนี้ก็ แม่ตุ๋ยก็สิขอจบคลิปลงแค่นี้ ก็ FC ท่านใดก็อยากได้ เบอร์โทรหรือว่าอิหยังแม่ตุ๋ยเดี๋ยวแม่ตุ๋ยสิลงใต้คอมเมนต์ให้ค่ะ สิลงไว้ใต้คลิป ลืม <laughs> เว้าผิดค่ะสิลงไว้ใต้คลิปใต้หยังให้ ถ้าผู้ใดนั่นก็เข้าไปเบิ่งเอาแม่ตุ๋ยก็สิลงให้ค่ะ ใต้อันคลิปไว้ เบอร์โทรแม่ตุ๋ย
ผู้ใดอยากติดตามผู้ใด
ผู้ใดอยากติดตามผู้ใดหรือว่าอิหยังก็ ให้ โทรมา
อยากติดตามผู้ใดอยากให้กำลังใจผู้ใด
หรือว่าคอมเมนต์มาผู้ใดอยาก ให้กำลังใจ FC ท่านใดก็ ให้ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์หรือว่า ติดต่อ เบอร์โทรแม่ตุ๋ยติดต่อเบอร์แม่ตุ๋ยเป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๋ยสิลงใต้คลิปให้ ก็มื้อนี้ก็ แม่ตุ๋ยก็ อ่านว่าคลิปใดเข้าคลิปใดเข้าก็อ่านนั่นแล้ว ก็คือขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ งวดวันที่16กันยา ก็แก้มือใหม่เนาะค่ะ สู้ๆต่อไป สวัสดีค่ะ